ไปต่อบ่รอแล้ว นี่แหละครับ มันสิเกิดเหตุการณ์อีหยังที่ผ่านมานะครับ ใช้เวลาแค่บ่โดนแค่นั้นหรอกครับเดี๋ยวมันก็หายมันก็เงียบไปเอง บ่มีหยังจีรังยั่งยืนครับ บอสโจ เฮ็ดให้เห็นนะครับว่าเพิ่นแข็งแกร่งอีหลี แม่นเรื่องหยังสิมากระทบจิตใจ อย่างรุนแรงก็ตามนะครับ แต่ มันก็แค่มากระทบล่ะครับ ถามว่า มัน สะอึกในใจบ่ มันน้ำตาไหลพุ่นล่ะครับ แต่ว่า เฮาก็ต้องพักเรื่องนั้นไว้นะครับ ในใจก็ตามมัน สิ่งที่ต้องเฮ็ดต่อไปก็คือ คนอยู่รอบข้างก็ยังมีคนอยู่ข้างหลังก็ยังมี แม่แม่นเพิ่นเป็นจั่งใด กะแม่คือเก่า อันนั้นเฮาบ่ต้องไปคิดนำบอสโจหลายนะครับเพราะว่า เพิ่นฮู้ดี สมควรสิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับ แต่ว่าที่เพิ่นน้อยเนื้อต่ำใจก็อาจสิมีอย่างที่ว่าล่ะครับ คือ อย่างเหตุการณ์ล่าสุด ที่ เป็นหยังคือว่าไปฮักตาอ้ายชายคักแท้ อันนั้นก็เข้าใจนะครับทางแม่เพิ่น เพราะว่าหยัง อ้ายยังบ่ทันประสบความสำเร็จ เท่าบอส แต่ว่าเรื่องนี้ สิเอาเท่ากันก็บ่ได้นะครับ เพราะหยังบอสเพิ่นเฮ็ดมา เพิ่นทุ่มเท ลองผิดลองถูกจับนั่นจับนี่มา กว่าสิได้มาถึงจุดนี้ ผ่านอิหยังมาแน่ครับ กระแสดราม่าบ่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ จนเพิ่นเข้มแข็งขนาดนี้ บ่ว่าสิถูกตำหนิ หรือว่า คนในองค์กรในคณะแทงข้างหลังก็ตาม หรือว่าผู้ใดไปไสมาไสบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวกันคือสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ด เพิ่นเฮ็ดให้เห็นนะครับว่า องค์กรเพิ่น มันต้องมีกฎกติกาในองค์กร เพื่อสิควบคุมคนหมู่มากให้ได้ ผู้ใดอยู่นอกกรอบ เก่งปานใด ก็เชิญไป บ่ต้องเอาไว้ เนื้อร้ายนิดเดียว อย่าใส่จงไว้ครับ เพราะว่าต่อไป ถ้ามันลุกลามไปเรื่อยๆมันสิเอาบ่อยู่ คนที่อยู่ต้องอยู่ในกฎกติกานะครับ อย่างมือที่ ปฐมนิเทศนะครับ อย่างคนไปสมัครนี่ ที่เพิ่นได้เว้า หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ขนาดนัดมือแรกยังบ่มา แล้วมือต่อไปแล้วสิเฮ็ดจั่งใด สำคัญนะครับ คนต้องมีสัจจะแล้วก็ตรงต่อเวลา ถ้าตั้งแต่เริ่มแรก บ่ตรงต่อเวลาแล้วหรือบ่มีสัจจะแล้ว ผู้ใดสิไปเชื่อถือครับ องค์กรที่เพิ่นเฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี้อยู่ได้เพราะหยังครับ เพราะคำเว้าของตัวเจ้าของเพิ่นเว้าแบบใดเพิ่นก็เฮ็ดแบบนั้น เพิ่นบ่ได้เว้าแบบ ข้างหน้าอีกอย่างหนึ่งข้างหลังอีกอย่างหนึ่งบ่แม่น มีหยังบ่ เพิ่นเว้าแบบตรงๆนะครับ สิ่งไหนน่ะ ถ้า คิดว่ามีหยังในใจนั่น เว้ากับเพิ่นเลยตรงๆครับ ในองค์กรน่ะเพิ่นยินดีรับฟังเบิดนะครับ แม่นล่าสุดก็ตามนะครับที่แม่ได้ออกมาเว้าผ่านไลฟ์สดนะ สิ่งนี้ ถ้าแม่นเว้าหรือว่าโทรศัพท์หากัน ก็สิบ่เกิดกระแส รุนแรงขนาดนี้ นี่แหละครับมันเฮ็ดให้เห็นว่ามันมีปัญหาในองค์กร จนแม่ต้องได้ออกไป อยู่กับอ้าย เพราะว่าหลังจากที่มีการออดิชั่น มาแล้วนะครับ แม่ก็ไปอยู่อีกคณะ ซึ่งไปฮอด ประเทศลาว ไปบ้านนักร้อง ไปดูแลปูเสื่อกันอย่างดี รับกันมาอยู่ในวงเพื่อสิผลักดัน ให้เทียบกับสาวน้อย ผมบอกเลยว่า เป็นเรื่องที่ยาก แต่ว่าก็บ่แม่นว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่แน่นอนดอก ถ้าเพิ่นเฮ็ดได้ก็ดีใจนำเพิ่นครับ แต่ว่ากว่าสิ ผ่านอุปสรรคต่างๆนานาได้นะครับ มันยาวไกล ต้องแข็งแกร่งอีหลีต้องยืนหยัดให้ได้ แต่ว่าก็เข้าใจนะครับแม่นี่พยายาม สิซอย ให้โด่งดังคือบอโจที่เฮ็ดมา แต่ว่าหารู้ไหมครับ บุญวาสนาคนนี่ มันบ่คือกัน ขนาดแฝด ยังเกิดบ่พร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นเสียอีหยังมันคือกัน มันค่อนข้างสิยาก ทุกคนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง บ่แม่นว่าสิเลียนแบบกันแล้วมันเป็นไปได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดจากการเรียนรู้ เก็บประสบการณ์ต่างๆนำมาพัฒนาให้โตเจ้าของ ซั่วสิได้ทุกมื้อนี้แล้วนะครับ มันบ่แม่นเรื่องง่ายแน่นอน หลายคนนะครับ ได้ชื่นชมบอสโจ ที่เพิ่นเฮ็ดมาประสบความสำเร็จได้ทุกมื้อนี้ เพิ่นก็เว้าตลอดนะครับ คิดดีทำดี เพิ่นถึงมีทุกมื้อนี้ได้ ขนาดเพิ่นเฮ็ดแบบนี้นะครับ คนยังว่าบ่ดีเด้ บางกลุ่ม บาง เอฟ ซี ยังมีอยู่เด้ครับว่า เพิ่นเฮ็ดบ่ดี เพราะหยังครับ มันคือคนที่มองต่าง หรือว่าเพิ่นดังแล้วมันเกิดความอิจฉาริษยา บ่แม่นว่าแต่บอสโจแค่นั้นนะครับ ขนาดปู่สนชัย คนก็ยังว่า อันนี้ก็บ่เข้าใจคือกันนะครับว่า เพิ่นไปว่าเฮ็ดหยัง แม่นอิหยังก็ตามนะครับ บางเทื่อนะ ความเชื่อถือนับถือมันแตกต่างกัน บางอย่างนะครับ สิ่งที่มองบ่เห็นอาจสิมี แล้วก็สิ่งนั้นอาจสิซอยเฮาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนี่ มันก็มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเนาะครับ คนเฮานี่ มันต้องมีนับถืออะไรสักอย่างล่ะครับ อย่างเฮานี่ครับ คนพุทธก็กราบพระ เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ทุกอย่างนะครับ บ่ว่าสิเป็นครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่คือกันนะครับ ถือว่าเฮาก็พึ่งพาเพิ่น บางอย่างเฮาคิดบ่ได้คือเพิ่น เพราะหยังบางอย่างสติปัญญาคนมันบ่คือกัน สิ่งที่เพิ่นบอกมาถูกบ่ถูกเฮาก็เก็บไว้ในใจ ถ้าคิดว่าเก่ง มันก็คงสิบ่มีครูบาอาจารย์ดอก บ่ซั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นสิเป็นครูบาอาจารย์ได้บ่ อย่างปู่สนชัยเพิ่นก็สอนนะครับ เพิ่นบอกว่าให้เดินทางสายกลาง ให้คิดดีทำดี ถามว่าผิดบ่เพิ่นบอกแบบนี้ บ่ผิดนะครับ หรือว่าแม่นเครื่องรางอีหยังที่เป็นยึดเหนี่ยวทางจิตใจ อันนั้นมันก็อยู่ที่ใจเฮาที่เคารพหรือว่าเคารพ เฮาไปว่าเพิ่นบ่ได้นะครับ เรื่องนี้ มีคนไปตำหนินะครับ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ บ่อยากเว้าดอกครับ แต่ว่าปู่น่ะเพิ่นก็ได้มาบอกแล้วว่ามันแม่นจั่งใด ฝากด้วยนะครับ คนที่คิดเห็นต่างหรือหยังนี่ เก็บไว้ในใจเก็บซะ บางอย่างบ่ต้องบอกออกมาดอก มันเสียตัวเจ้าของนะครับ ต่อไปนี่ก็เรื่องนี้ก็คงสิจบแล้วครับ ทุกอย่างมันผ่านไปเองเนาะครับ เหมือนลมหายใจ ผ่านแล้วผ่านไป แค่นั้นครับ